ตีกันแย่งแม่10 คน
เออ
อ๋อจะเป็นสายฝอใช่ไหมเนี่ย
แหม ของกูอ่ะ10 คนน้อยไปต้อง100 คนอีโง่
เออความสวยเนี่ยน้องนะเออ
เออ
ฝอ100 คนโป๊ะคนเดียวน้องเอออ่ะ
เออ เพราะฉะนั้นถ้าโป๊ะอ่ะต้องโป๊ะหัวมึงนี่สิ
พี่หญิงลีอ่ะวีน
โง่
อ่ะโอเคนะแม่นะอ่ะ คำถามที่สอง
อืม
กี่แม่แม่คิดว่ากีแม่จะสีอะไรเออออกมาแล้ว
โอ้ย นะคะพื้นเพของเรานะคะเป็นคนผิวสองสีอยู่แล้วไม่ต้องผิวสีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ เออ นะคะเพราะฉะนั้นกีก็จะเป็นสีผิวของเราเองค่ะ นะคะ อยากผ่ากีแต่ยังหน้าเหมือนพ่อโอ้ย กูจะหน้าเหมือนพ่อเหมือนอะไรก็กูพร้อมแล้วค่ะนะคะ
เออ
เออ
พร้อมที่จะมีกีแล้วหนึ่งอ่ะ
ใช่กูยังไม่พร้อมนะคะค่อยหน้าค่อยว่ากันเพราะกูขายตัวตนค่ะนะคะ
เออ
ขายตัวกูเองไม่ได้ขายเยี่ยค่ะ
แต่คือว่าแม่อยากกีสีชมพูไหมแม่มันต้องเลเซอร์หรือว่าสักได้ไหมอะแม่เอาดี
โอ้ย ถ้าจะเอากี่สีชมพูมันเกินไปไหมล่ะอีดอกเหมือนกับมึงอะตัวดำยิ่งกว่าถ่านจะไปเอากี่สีชมพูแต่มันตัดกันเยอะกูไม่เอา
ๆเออโอเค
เออ
อ่ะคำถามที่สามน้อง แม่จะใช้งานเลยไหม
นะคะ
เพราะเห็นคนที่ชอบเม้นว่าแม่ว่าอีแก่คันกีที่หนึ่งก็คือว่าแม่จะใช้งานเลยไหมแม่แม่อย่าทำหนูได้ไหม
แหม อีสัตว์
พี่หญิงลีผมหนูขาดหมดแล้วอะดี
นะคะ กูถามหน่อยเถอะสักราชโคตรเยี่ยของตัวไหน
ไม่ใช่ก็คือว่าแม่ผ่ามาแล้วว่าแม่จะใช้
โอ๊ยกูไม่ยุ่งกับคนแก่
ไม่ใช่
นะคะกูไม่ใช่เทสคนแก่
ไม่ใช่
แล้วก็ตัวกูก็ยังไม่แก่เพราะฉะนั้นนะกูผ่ามาแล้วกูพร้อมใช้งานเลยค่ะ
ไม่ใช่ แล้วฟังคำถามก่อนแต่ไม่ได้
โอ้กูฟังไปแล้วเยี่ย
ไม่ใช่เขาถามว่าแม่จะใช้ ก็คือว่าผ่ามาแล้วว่าถ้ากีหายอ่ะจะใช้งานเลยไหมเพราะเห็นคนชอบเม้นว่าแม่ว่าอีแก่คันกีเอออี
แหมเพราะถ้าว่ากูเป็นอีแก่คันกีน่ะนะ
เออ อ่า
พวก เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ตัวที่ว่ากูอ่ะคันยิ่งกว่ากูอีกนะคะคันยิ่งกว่าหนังหน้ามันอีก
เออ เออ
ยังไงอ่ะหนังหน้ามันเร็วยังไงมันก็เร็วอย่างนั้น
เออ
เออถามว่ากูต้องการใช้งานเลยไหมใช้งานเลยค่ะ
แม่ เออ
ไปสนอะไร
เออ
นะไปสนอะไร
แม่ที่แม่ด่ามาคือเข้าตัวเองหมดเลยนะแม่
เนาะ เอามา
ไม่ต้อง
ดูซะ
โอ๊ย
เข้าหน้ามาไหมดูอีอ่ะ
พี่หญิงลีโอ้พี่หญิงลีน้องเจ็บนมอยู่
ดูไหม แหมทำเป็นจัดสำออยมึงไม่ดูหนังหน้ามึงเลยเหรออีเหี้ย
พี่หญิงลี
แหม
เก่ง
จะว่ากูเป็นอีแก่
เออ
มึงอะอีแรงถึงเลยเหรออีอ้อล้อ
เออ คำถามต่อไปนะแม่แล้วแม่รู้ไหมว่าผ่ากีแบบเขาต้องพักฟื้นประมาณกี่วัน
โอ้ยจะพักฟื้นกี่วันร่างกายกูก็พร้อมแล้วค่ะสำหรับการมีกี
อ่ะ เหรอ
จะเป็นเดือนหนึ่งหรือว่าจะเร็วกว่าเดือนหนึ่งหรือยังไงมันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราให้เราร่างกายของเราแข็งแรงอยู่ตลอดเราก็พร้อมค่ะ
อ่ะโอเคก็คือพร้อมที่
พร้อม
จะยอมรับในที่แบบว่าafter การผ่าตัด
ใช่เพราะว่าผ่านมมาแล้วผ่านศัลยกรรมการผ่านมมาแล้ว
เออ
ผ่ากีมันก็ผ่ามาอีกรอบหนึ่งก็ปล่อยมันไป
แม่จำตำนานนี้ได้ไหมชื่อเล่นชื่อเฟิร์น
นะคะ ตำนานนี้จำได้ไม่เคยลืมกับอีเทปแล้วก็ยังติดใจติดตาฝังตรึงอยู่ในนี้ตลอดไป
เออ อ่าชื่อเล่นชื่อเฟิร์นแปลงเพศแล้วเหลือแต่หน้าน่าจะไปทำปลายเดือนนี้ที่กรุงเท
เอ
พ เออโอเค
เพราะฉะนั้นต้อง number one ค่ะ
แม่แล้วคำถามที่ห้าแม่
คำถามว่า
แม่ตั้งใจฟังนะ
กูฟังอยู่แล้ว
แม่ว่าหนูสวยไหม
แหม อีสัตว์
แม่ยอม
มึงเอาอะไรมาสวย แหม กูอยากรู้นักที่ว่าฝอตีกันแย่งอีเนี่ย นะคะไปแย่งเสาโบสถ์วัดตนไหนมานะคะที่มาแย่งอีนี่หน้ามันมีออร่าตรงไหน
เออ
ผิวแห้งกร้านโอ้ยดูไม่กระชุ่มกระชวยเหมือนกัน ผู้จัดการฉันเลย
แม่ แต่เอาดีๆนะที่แม่เห็นกีหนูอะแม่ว่ากีหนูสวยไหมแม่เอาดีๆสวยไหมกีหนูอะ
โอ้ย นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องกีอ่ะกูยอมรับเลยกูต้องยก
เออ
number one ให้เลยค่ะว่าสวยจริง
ว่า กีไข่กี
กีมึงไงอีสัตว์
เออกีสวยใช่ไหมกีเด็ดไหม
โง่ เพราะฉะนั้นกีนางนะกีของอีทิพย์น่ะ
เออ เหมือนไหม
สัมผัสแล้วโอเคมาก number one
เหมือน เหมือนไหม
อีสัตว์กูไม่ต้องมาบอกว่าเหมือนไหมถ้ากูบอกว่า number one ก็คือ number one
ไม่แม่และแม่บอกว่าเออแม่สัมผัสกีหนูเลยและแม่สัมผัสเมื่อไหร่อะหนูงง
แหมสัมผัสด้วยสายตามึงแหกตาไม่รู้เหรออีสัตว์
เออ
ที่มาอ้าหยีกูดูอ่ะอีดอก
โอเค
แหม ข้างในอ่ะเหม็นยิ่งกว่าอะไรอีเหี้ย
แม่ดมแล้วเหรอเอ้ยพี่หญิงลี
แหม เอาไหมเดี๋ยวกูจะโชว์ให้ FC ดู
เอออ้าว คำถามที่หกนะแม่นะ คำถามที่หกคือ
ว้าย 14,000 คนกับสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนแล
กูไม่ฟังค่ะ
โอเคคำถามที่หกน้องสมมติว่าตื่นมา สมมติว่าแม่ตื่นมาแล้วอะตื่นหลังการผ่าตัดมาแล้วตื่นมาแล้วสมมติว่า หมอเพิ่มขนาดให้อ่ะ จากที่ว่าผ่ากีก็คือว่าเป็นเพิ่มขนาดแทนน่ะเออก็คือตื่นมาแล้ว สรุปแล้ว
เพิ่มขนาดแล้วถ้าเพิ่มขนาดให้กูกูก็เพิ่มขนาดให้มึงไง
อ่า
จากที่โดนอันเดียวก็โดนไป2อันไปเลยไง
แม่ หนูว่าเผลอๆนะตื่นขึ้นมาหมอฝังมุกให้7 เม็ดทำยังไงล่ะ
อ๋อถ้าหมอจะฝังมุกให้7 เม็ดเอาควยมึงแต่ก่อนแต่ใครอีสัตว์ไปโด่งสู้หมออีสัตว์ไม่มีความเป็นกระเทยเลยโง่อีก
เออ เออ
นะคะตำนานอีเปรตเนี่ยนะคะมีดอแต่ว่าดอไปสู้มือพยาบาลโง่ที่สุดอีควายเนี่ย
อืม อ่า เอา แม่รู้ไหมแม่ว่าก่อนผ่ากีอ่ะ เขาจะมีพยาบาลนะแม่น้ำมาแบบทำความสะอาดอวัยวะเพศเราแบบโกนเกินเพราะบางทีเราโกนไม่เกลี้ยงนะแม่โกนแล้วยัง
โอ้ยของกูก็จัดการเรียบร้อยค่ะไอ้สัตว์
ตอน โกนแล้วเหรอ
ของกูอะสักเดี๋ยวคืนนี้ก็จัดการค่ะ
โกนเลยนะ
ปลงพระเกศาค่ะ
เออ
นะคะ
เอออ่ะโอเคแม่คำถามที่อะไรแล้ววะที่7 เนาะ
เอาอีเอ๋อ
โอเค
ศัพท์ใหม่ของเมืองทิพย์นะคะว่าอีเอ๋อ
และแม่ คิดว่าแม่ผ่ากีเสร็จมาแล้วแม่คิดว่ากีแม่จะสวยไหม
ของกูมีโหนกอูมขนาดนี้กูมั่นใจ 100% ว่าสวยแน่นอนค่ะ
เออแต่ว่าไม่ได้นะน้องนะเออโหนกกีชีตอนนี้อูมมากเลยนะโหนกกีใหญ่โหนกกีอูม
ใช่ นะคะฟังไว้ดีนะคะ FC ที่ว่ากูทำเนี่ยเพราะโหนกกีกูอูมจริงค่ะใหญ่จริงค่ะ
เออ อ่ะกีต้องออกมาอูมสวย
ใช่ กูมั่นใจ
โอเคแม่คำถามที่8อะไรเนี่ย คำถามที่8ว่าแม่จะแต่งคือหลังจากผ่ากีเสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วแม่จะแต่งตัวแบบโชว์กีไหมแบบเออแบบแต่งตัวแบบใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินห้างอะไรประมาณนี้เออจะแต่งไหม
โอ้ย กูไม่เอาถึงขนาดนั้นค่ะ
เออ
กูขอไปเดินหาดแล้วก็โชว์ชุดว่ายน้ำวันพลีทูพลีตามที่ว่ากูหวังไว้ก็พอแต่อะไรที่มันทำให้เสื่อมเสียจะใส่ชุดโป๊ไปสาธารณชนไม่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใส่เฉพาะเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำตกตามภาษาเมืองทิพย์ของเราหรือว่าหัวเมืองใดที่เปิดการท่องเที่ยวเที่ยวทิพย์ไง
เอาแม่แล้วเห็นทีแรกเมื่อก่อนแม่บอกนะว่าอุ้ยกูผ่าหีเสร็จนะอีทิพย์นะเดี๋ยวกูจะขับมอไซค์รอบหมู่บ้านใส่แต่กางเกงในอย่างเดียวให้ชาวบ้านเขารู้ว่ากูมีกีเมื่อก่อนบอกแบบนี้
อ้าวที่กูบอกแบบนั้นที่นี่มันไม่ใช่เมืองทิพย์อีเดโง่
อ๋อก็คือว่ากลับไปโชว์ที่บ้าน
ใช่กลับไปโชว์ที่เมืองทิพย์ค่ะ
ก็คือใส่กางเกงในตัวเดียวเหรอ
อ๋อใช่ก็มั่นไปเลยสิคะ
เออเออ
ในเมื่อกระเทยมันมั่นมาตลอดก็มั่นไปเลยสิคะ
เออนะ
นะคะ
แล้วก็คำถามที่9แม่ผ่ากับหมอปลาใช่ไหม
โอ้ย
แม่อย่าวิน
นะคะมึงอย่าไปพาดพิงถึงเขาเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอาอีสัตว์
อ่ะแม
เงินที่หามาได้แต่เดี๋ยวจะไม่มีวันจ่ายอีดอก
่ เออแม่แล้วคนชื่อปลาหลายคนแหละแม่
นะคะ
เออ
กูไม่ผ่ากับหมอไหนเพราะว่ากูผ่ากับหมอที่ว่าเขามีเป็นหมอศัลยกรรมโดยเฉพาะแล้วก็
เออ
โรงพยาบาลที่ว่ากูจะไปผ่าก็คือวิสัญญีเขาพร้อมอยู่แล้วค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะคำถามที่10แม่รู้ไหมแม่ว่าผ่ากีอ่ะมันเจ็บมากและแม่จะทนไหวไหมแม่เอาดีๆ
เจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนในเมื่อกูมีความตั้งใจที่จะเป็นผู้หญิงกูก็จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเมืองทิพย์เอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเราไม่ได้ทำผิดกฎมนเทียนบานมีกี่แล้วจะต้องดำรงพยศเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงตลอดไป
อ่ะ อ่ะเลิศเนี่ยนะเออเนี่ยความปังของแม่นะ
ใช่
อ่ะคำถามต่อไปแม่ แล้วแม่ผ่ากีมาเสร็จนะแม่จะเปิดกีโชว์ FC ไหม
โอ้ยไม่โชว์หรอกค่ะเพราะเป็นการลามกออกสื่อไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นกฎมนเทียนบานข้อนี้กูขอ
อ่า อ่า
ดบไว้ก่อน
ก็คือไม่โชว์ไม่เปิดกีโชว์แต่ว่าจะใส่บิกินี่อะไรอยู่
ไม่โชว์ ใช่จะใส่บิกินี่ให้ดูจะทำ
ก็คือคอนเทนต์
คอนเทนต์ให้ดูใช่
เต้นเต้นยั่วบท
ใช่เต้นยัวบทภาษาเราต่อไป
โอเค แม่แล้วก็คำถามสุดท้ายแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็อ่านเม้นต์จาก
ค่ะ
FC ทางบ้านนะเดี๋ยว FC ทางบ้านนะเตรียมคำถามไว้เลยนะคะว่า
นะคะใครอยากจะเตรียมคำถามไว้เดี๋ยวจะตอบให้
โอเคนะก็คือว่าคำถามสุดท้ายแล้วคือไม่ถามเยอะนะน้องนะเพราะว่าพี่ถามเยอะไม่ได้น้องเดี๋ยวชีกระชากอีกโอเคนะ แม่ แล้วแม่จะเปลี่ยนชื่อไหมแม่ ตอนแม่ ตอนแม่คือตอนนี้แม่ไม่มีกีแม่ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์นใช่ไหมถ้าแม่ผ่ากีแล้วแม่อาจจะเปลี่ยนชื่อไหม
เออ อ๋อจะเปลี่ยนชื่อไหมไม่ชื่อแล้วค่ะขอจบลงที่มหาเทวีเจ้าแต่งตั้งจากน้องเฟิร์น28ดำรงขึ้นเป็นมหาเทวีเจ้าของเมืองทิพย์ค่ะ
อ่า ก็คือจะไม่เปลี่ยนชื่อ
ไม่เปลี่ยนชื่อแน่นอน
อ่า นั้นอีกคำถามหนึ่งหนูถามเอง
อืม ว่า
แม่ผ่ากีมาแล้วว่าแม่คิดว่าแม่จะได้ใช้ไหม อ่า อ่า
นะ
เออ
คนแบบกูคิดว่าจะได้ใช้ไหม
เออ เออ
แบบมึงได้ใช้แบบกูจะเหลืออะไรอีสัตว์
เออความสวยนะน้องนะฮาโลย
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นจะแค่ทั้งหลายเตรียมตัวค่ะ
อ่า เออเกียมไว้เลย
เออเตรียมตัวเลยนะคะ
เออ
เปิดซิงกันเลยค่ะอืม
เออเอาสิแล้วเห็นเมื่อกี้อยู่ดีๆน้องชีชวนพี่อีทิปนะเดี๋ยวถ้ากูผ่ากีเสร็จนะเราไปเที่ยวภูเก็ตกันนะก็คือ
เออ
feel ไหนอะไรยังไงอ่ะ
ก็คืออยากไปไงเพราะว่าภูเก็ตเป็นเมืองทะเลที่สวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชายหาดของเขาปังปุริเยน
อ่ะ
number one มากครั้งหนึ่งในชีวิตเกิดมาไม่เคยได้ไปภูเก็ต
อ่า
ก็คืออยากไปจริงๆ
แม่ถ้าแม่ไปสมมุติว่าแม่ไปภูเก็ตแม่ไปเดินบางลาป่าตองนะแม่ต้องเจอกับดาวในตำนานนะ เอ
อืมถ้าดาว
อนะ
ในตำนานแบบมึงอะกูกล้าปะไปเลยจ้ะเออ
เอออ่ะ
นะคะจะมาเหนือแต่มึงก็กูปะไปเลยจ้ะ
อ่า
เอออย่างน้อยพระยศเรามันต่างกันเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะดาวไหนที่ว่าเป็นประดับอยู่ที่ภูเก็ตกรุณานะคะว่างานว่างการแล้วต้องเจอกันค่ะเราจะไปประดับดาวกันที่นั่นค่ะ
โอเคก็คือใส่บิกินี่ยั่วบทเลยเออ
อืม ใช่ จะทำคอนเทนต์ใส่บิกินี่ยั่วบทเต้นฝอไปเลยจ้า
เออแม่แต่ว่าเมื่อวานน่ะฝอมองแม่อยู่นะแม่ก็ test ฝอนะเอาดี
โอ้ย แหม แหมมึงจะให้กูเป็น taste ฝอได้ไงกูไม่มี taste ฝอตรงนั้นหรอก
เมื่อวานน้องเราไปที่พัทยากันมาเมื่อวานไปพัทยาเออแล้วก็ฝอก็มองแม่นะเมื่อวานนะแม่เอาดีๆนะแม่ก็สายฝออยู่เด้อ
โอ้ยอย่าให้กูถึงขนาดนั้นเลยสัตว์
เออจริงๆเอออ้าว
นะคะกูไม่ได้รักไปไม่ได้ไปรักไปหลงอะไรสายฟงสายฝออะไรมากมายแล้วนะคะอยู่เป็นตัวกูตัวตนที่แท้จริงของกูนี่แหละให้ FC ด่าไปวันๆนี่แหละดีแล้ว
เออชื่อเล่นชื่อเฟิร์นแปลงเพศแล้ว
ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นแปลงเพศแล้วเหลือแต่หน้าก็ไปทำเดือนหน้านะคะ
ที่กรุงเทพจะไปทำปลายเดือนนะจะไปทำปลายเดือนนี้ที่กรุงเทพเอ่อน้องเฟิร์นแอร์สาวอะตำนานน้องเฟิร์นแอร์สาวอะใครจะไปตาม
ใช แต่มันก็มาจริงนะคะเพราะว่าใส่ชุดกลับไปโอ้ยนะคะ
เออ เออ
ชุดแดงอลังการมาก
เออนะอ้าว
นะคะ
ไม่อ่านคอมเมนต์ว่า
ฝอมองอยู่สวยอยู่
เอ
โอ้
อ
ยปศุสัตว์พร้อมผ่ามาก
ไว้ เอออย่า VSD นะ
แกงกูดีๆนะ
เออ
แกงกูดีๆไหนปศุสัตว์ตรงไหนคะโอ้ย 13,200 กราบสวัสดีค่ะ
อืม
นะคะกราบสวัสดีฝากติดตามฝากให้กำลังใจด้วยในการแปลงเพศครั้งนี้เพื่อตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นจะไปพบไปเจอกันได้ที่โรงพยาบาลสหวิชานะคะ
อ่า อ่า อะไรอ่ะ
สหวิชา
อะไรเร็วอะไรแม่แม่จำไม่ได้เหรอ
นั่นแหละสหพัฒนะ
อะไรแม่ วิ อะไรอ่ะลืม
นั่นแหละสหวิชาอะไรมะลินี่แหละ
เออมะลิมะลินี่แหละเออ
นะคะ ลงท้ายด้วยแบบนั้นแหละนะคะเราไปผ่ากันที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นฝากให้กำลังใจฝากแรงใจแรงเชียร์ด้วย
เออ อ่า ก็คือว่าพรุ่งนี้อ่ะก็คือว่าพรุ่งนี้วันที่11วันเสาร์
ใช่
ก็ต้องไปโรงพยาบาล
วันศุกร์พรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่พรุ่งนี้เราไปแอดมิดกันที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
แล้วก็วันศุกร์อ่ะ
แล้วไม่ใช่แม่แล้วคือว่าวันศุกร์แม่ไปกี่โมงพรุ่งนี้
บ่าย 2
ก็คือว่าไปเตรียมตัว
ไปเตรียมตัว
อ๋องดข้าวงดน้ำ
ใช่ก็หลังจากเที่ยงคืนไปก็งดข้าวงดน้ำอะไรทั้งสิ้น
อืม
แล้วก็รุ่งเช้ามาแล้วก็ทำการเข้าห้องผ่าตัด
อืม
เพื่อผ่ากีออกมาจะได้ number one นะน้องนะ number one ปังปุริเยค่ะ
แม่ แล้วสรุปว่าผ่ายาชาหรือว่าเขายิงยาสลบมาแม่ยาวีนพี่หญิงล
หวาย แหมี ยิงยาชาไปยิงศพมึงสีสัตว์
ไม่ใช่ยิงยาชาแม
นะตอนนี้
่
หน้ามึงเหมือนกับศพเลยค่ะเยี่ย
ไม่ใช่แม่ยิงยาสลบแม่ไม่ใช่ยิงยาชา
โอ้ยของกูไม่ยิงยาสลบหรอกค่ะดมไปก็พอแล้วนะคะคุณหมอขาขอให้ดมแบบ
เออ
ไม่รู้สึกตัวไปเลยค่ะตื่นมาอีกทีก็มีพร้อมแล้วขอบคุณบ้างสำหรับคุณหมอ
เออ แม่ ไม่กลัวไหมแม่แบบว่าเออแบบว่าไม่ใช่แบบว่าผ่าอยู่มาแล้วก็ตื่น
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัว เพราะว่า
ตื่นเออ
กูเชื่อฝีมือของคุณหมอเชื่อวิสัญญีของเขาแล้วก็การผ่าตัดไม่ใช่ว่าการมาล้อเล่นกันโดยง่ายๆเพราะฉะนั้นนะคะ
เลิศ ใช่ อ่าใช่
คุณหมอกราบสวัสดีหน้าไลฟ์นี้เลยค่ะสำหรับคุณหมอทิติที่จะผ่าให้ในวันพรุ่งนี้
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้น
แม่เขาผ่าวันอาทิตย์
ผ่าวันเสาร์อีสัตว์
โอ้ไม่ใช่แล้วพรุ่งนี้มันวันอะไรอ่ะ
วันศุกร์อีอ่ะอีเนี่ยจะวันหลงวัน
เอา โอเคอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราทั้งสองคนนะคะ ขอบพระคุณหน้าไลฟ์สดตรงนี้เลยถึงน้องเฟรมนะคะตลอดจนถึงคุณหมอทิตินะคะที่ว่าจะผ่าศัลยกรรมให้
ค่ะ อ่าโอเค
นะคะขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จาก FC ทั้งหลายตลอดจนถึงห้องวิสัญญีหมอวิสัญญีทุกคนนะคะกราบขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะพรุ่งนี้เจอกันบ่าย
อืม
2นะคะเจอกันค่ะ number one ปังปุริเยสืบไปค่ะจบก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนสิก็อ่านเม้นต์ไปก่อน
นะคะ กูก็อ่านแล้วบางคอมเมนต์น่ะ มันเกินต้านเพราะฉะนั้นก็ผ่านไป
อ่าโอเคโอเคอย่าวินอย่าวินอย่าวินเออ
นะคะก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดการใดส่งความปรารถนาตั้งใจทำแล้วตั้งใจทำเพื่อตัวเองเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดี
อ่า แม่ อย่าลืมโกนหมอโอ้ไม่ใช่อย่าไม่ใช่ไม่อย่าลืมโกนหมออ้อยนะ
แหม ไปโกนของมึงแต่อีสัตว์กูดูเมื่อกี้เหี้ย ลกลุงรังอีเหี้ย
แม่แล้วก็หนูไม่มีผัวหนูก็ขี้เกียจโกนแหละ
แหม แหมหนูไม่มีผัว ที่กับเรื่องผู้ชายน่ะเวลาเป็นเรื่องของมึงน่ะนะโอ้ยเสียงเล็กเสียงน้อยอีสัตว์
<laughs> แม
แต่ว่า
่
ถ้าเป็นกูไม่ได้ค่ะ
เออ
นะคะมีหน่วยตาสับปะรดสังเกตหมด
เออก็
เพราะฉะนั้นนะคะจบกันด้วยคำว่า bye bye ค่ะจะไปเตรียมตัวแล้วนะคะ
อ่า เต็มตัวอะไรแม่
เตรียมตัวอาบน้ำสิอีโง่เพื่อไปออกกำลังกายเพื่อพร้อมในการ
เอา
ดำเนินการผ่าตัดแปลงเพศ number one ค่ะ
อ่าตายแล้วแม่หนูแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อะไรคะ
หนูว่าต้องออกมาเป๊ะมาปังไม่จะได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วนะต่อไป่เนี้ย
ก็ใช ต่อไปนี้ก็คือนะคะหน้าตาอาจจะอยู่แบบนี้นะคะเพื่อเราจะไม่ขายสวยค่ะแต่ขายสนุกขายขำของเราไป
เออ อ่า อ่า อ่าแต่อย่างน้อยก็คือมีกี
นะคะแต่อย่างน้อยเราก็มีความฝันว่า
มีกีใช่ไหม มีกีใช่ไหมเออ
นะคะครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่อยากใฝ่ฝันว่ามีกีก็ขอให้มีจริงๆแล้วก็ปรารถนาแล้วด้วย
อ่า
นะคะขอขอบคุณนะคะสำหรับหมอทิติน้องเฟรมตลอดจนถึงวิสัญญีทุกคนค่ะโรงพยาบาลสหวิชาการ มะลินะคะ number one ค่ะ
ถูกไหมแม่พูดถูกไหม
นั่นแหละโรงพยาบาลนี้แหละ
แม่พูดไม่ถูกเดี๋ยวก็ฟ้องเลยนะ
โอ๊ยก็ฟ้องมาสิ
เออ
กูไม่ได้หาเรี่ยวหาแรงหาแสงจากสีจากเขาเลยก็ฟ้องมาสิ
เออ โอเคอย่าวินอย่าวินอย่าวิน
นะคะเพราะว่ากูไปทำที่นั่นจริงถึงว่าจะผิดพลาดบางตัวอักษรแต่ว่ากูก็บอกไว้แล้วว่า
อ๋อ อ่า โอเค อ่าโอเค
นะคะขอบคุณสำหรับที่ให้โอกาสมาตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายจบ
กาด อ่า เออ แม่โกนเลยนะเดี๋ยวไปโกนเลยนะ
ดูสิคะ FC
เอออุ้ยสวยโอ้นะแม่นะอุ้ยแม่แล้วถ้ามีกีแล้วจะขนาดไหนล่ะต้องเออ
ดูค่ะ นี่คือพระนางหน่อเจ้าหลวงหาใช่ค่าไทยในเรือนของอีทิพย์ไม่
แม่แป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่ฉีดสะโพกสักแมตช์สองแมตช์หนูว่าต้องเสียกว่านี้
โอ้ยกูไม่ฉีดค่ะกูกลัวกลัวสะโพกเน่า เอาสิ
กัดแล้วหนึ่งกดสะโพกเน่ากัดแล้วหนึ่ง
ใครจะฉีดก็ฉีดไปเถอะค่ะนะคะศัลยกรรมของกูก็มีสะโพกดีอยู่นะคะ
สะโพกดีอยู่โอเค
เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่เอากันแล้วค่ะศัลยกรรมอะไรที่มันเป็นเสี่ยงต่อมะเร็งไม่เอาค่ะไม่เอาบ๊ายบาย
เลิศความสวยนะใครจะไปต้านน้องโอเคค่ะสวัสดีค่ะ